ตรีปูลีย่าเมนเอ่อปูเม ย่าแก้วปูสีย่ามองเอ่อปูสีนี่คือกำนันสีครับเอ่อกำนันสี เอ่อพอของคุณตาจักรีดาโรดคุณตาธนีดาโรดลูกหลานทุกเบอร์กันตั้งแต่พอคะเนี่ยเอ่อลงไปครับนะครับส่วนทางด้านย่าวันย่าแปรแม่นเบิ้งครับนี่ย่าสีดาปูบุญมาปูพิลา ส่วนปูพิลากะเป็นพอของคุณตาฉลาดดาโรดครับ นะครับ เอาการะพึกกับวานเอ่อวานมาทั้งขางเนี่ย เออวานมาหากรรมการของเงินเนี่ยเออเออมาให้ถึงมาให้ถึงสา โอ้ย เอ๊บเอ๊บ โอ้ยขอบคุณขอบคุณครับเออป้าเมื่อในคุ้มค่าโอ้ยบรรดานางหาบโอ้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณนางหาบเด้อ เออเอาหามหามเกินเขตห้ามกิน เออห้ามกินเขตอื่นเด้อเออ ผู้ใดมีพุ่งอย่าก้ม ไอ้มีพุ่งห้ามก้ม เออเอา นางลำมีหน้าที่ลำ ห้ามเก็บกระพึกเออ เอานะครับ เอาละครับพี่น้องงานกฐินเมื่อนี้ ครับที่สำคัญคือ จะนำงบประมาณไปสนับสนุน ไปเป็นกองทุนนะครับสร้างพระประธาน อ่า อ่า นะครับเปรียบเสมือนอำนาจเจริญผมได้ครับ เอาตาตาจะไปญาติเมื่อหลานเด้อตาเด้อ เออสองตาอยู่หน้าขบวนฟ้อนนี่เออ นะครับ เออโอ้ตา เอาเงินให้หลานใส่กระเป๋าเรียบร้อยเอายางให้ท่าน เบิ้ลระบอกกระพึกครับ กระพึกเบิ้ลระบอกครับ <laughs> เออ เอายางโซโซเอานะครับยางน้ำขอดอพอมันทนดอ อ่าให้สามรอบเด้อ อ่าให้สามรอบได้เพิ่งได้สองรอบครับ <laughs> เออประกาศเสื้อเออคณะที่เดินไม่ครบสามรอบได้แก่จุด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 เออเอานะครับ ว้าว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 กระพึกเหลือยังบ่ เออมาทางผิด <laughs> มามามาทุกด้านทุกมุมทุกมองเออนะครับการเสนอโต แสดงออกเออเปิดโต นะครับได้เด้อเออบ้านเมืองเข้าอำเภอพนาทุกเมื่อ นะครับเปรียบเสมือนอำนาจเจริญผมได้ครับ เอาตาตาจะไปญาติเงื่อนหลานเด้อตาเด้อ เออสองตาอยู่นาขบวนฟ้อนเนี่ยเออ นะครับ เออโอ้ตา เอาเงินให้หลานใส่กระเป๋าเรียบร้อยเอายางให้ท่าน เบิ้ลระบอกกระพึกครับ กระพึกเบิ้ลระบอกครับ เอานั่งอยู่ในไทยเอาไปลงเรียลลิตี้เออเอา เออพลพลเหงื่อแตกมาเออโอ้ เก๋พจบ้านกับบ้าไป เออนะครับกฐินสามัคคี เอ่อกลุ่มสำริดเด็กดีนะครับจากอนุบาลพนาครับทั้งผอทั้ง คุณได้แก่ผู้มีเกียรติเอ่อ เอ่อสร้างความเห็นผู้ใหม่นะครับช่วงนี้เป็น